ชมกันทั่วประเทศแน่นอน
ค่ะ
นะครับยังมีอีกหนึ่งช็อตที่บอกว่าอะไรหอม หอมแกง เออเป็นไงช็อตนั้นเป็นไงฮะอันนี้ก็เป็นช็อตเด็ดเหมือนกัน
เป็นฉากที่เบลเข้ากับพี่กิ๊ก ค่ะเป็นฉากที่แบบว่าเออเขาทำกับข้าวอะไรอย่างนี้เป็นแกงโบราณชื่อแกงระแวง
ครับ แกงระแวงเป็นเมนูหลักในนี้
ใช่เป็นเมนูค่ะที่ทำมาจากกะทิซึ่งแบบตอนที่ถ่ายอ่ะหอมมาก
ครับ นี่นี่นี่ใช่ไหมนี่หอมหอมจริงเลยใช่ไหม
ทั้งหอมทั้งมองดูน่าลิ้มชิมรสยิ่งนัก
ใช่ประมาณนี้ให้ดูแค่นี้ไปดูเต็มๆในหนัง
บอก เหรอ
อ๋อ
แต่แต่ผมชอบหน้าเบลล่าที่ค้างเมื่อกี้มากเลยนะ
คือมันหอมจริงๆไง
นั่นคือ feeling จริงเหรอทำอีกทีได้ไหมมันหอมหอมขนาดไหนทำไมต้อง
ไหนไหนดูใหม่ได้ไหม
ไหนขอขอภาพขึ้นมาอีกทีนะครับเมื่อกี้ไม่ใช่ภาพที่แบบว่าเราหยุดกลางคันใช่ไหมเป็นภาพน้องความรู้สึกน้องจริงๆใช่ไหม
ทั้งหอมทั้งมองดูน่าลิ้มชิมรสยิ่งนัก
ความจริงแล้วนะคะตอนที่แบบเล่นเอาไว้อะคือแบบเยอะมากคือแบบอุ๊ยเอาของคุณคุณป้ามาแล้วก็แบบดมแบบ
นี่ ครับ
มันหอมจริงๆค่ะเพราะว่าเขาเพิ่งทำเสร็จใหม่จริงๆแบบควันกำลังขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ อยากกินจริงๆถามทีมงานว่าแบบมีอีกถ้วยไหมคะ
มีอีกถ้วยไหมครับ
ขอขอข้าวสวยหน่อยค่ะ
โอเคงั้นผมมีให้อีกถ้วยหนึ่งนะฮะขอเชิญเลยนะครับจัดขึ้นมาเลยครับนี่
จริงเหรอคะ ว้าว
โอ้ นี่ทำกัน สดๆเลยหอม
โอ้โห เรายังไงดีเราถือถ้วยอย่างนี้ละกัน
ไหวไหมไหวไหมได้ไหม
ว้า ว
หอมไหม
หอม
จริงป่ะ
ลองดม โอ้ยพี่ป๊อบ ลองชิมเลยดีกว่าไหม
อ่ะมา
อันนี้คือ
มาได้
น้องอยากจะบอกว่าความจริงแล้วน้องนะคะไปแอบทำมาค่ะอยู่หลังเวที
จริงไหมเนี่ยเบล
ใช่ เพื่อพี่พบโดยเฉพาะเลยค่ะ
พูดเป็นเล่นน่ะ อ่ะมาขอลองชิมหน่อยกัน
จะว่าไปก็รอเล่นจริงๆนั่นแหละ
นี่ว่าจะยิงถามเลยว่าทำยังไงบ้างเอาชิมกันเลยใช่ไหมฮะอ่า
อันนี้นะคะแกงระแวงเนี่ยเขาเป็นแกงโบราณจะใช้เหมือนคล้ายๆเครื่องแกงแกงเขียวหวานแต่ว่าเขาใส่ขมิ้นเข้าไปด้วย
ครับ อ่าจะให้
มัน
ข้นขึ้นเนาะใช่ไหม
จะมีความคล้ายๆแบบเหมือนมันจะคลุกคลิกจะกึ่งแกงกึ่งผัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
เอาเอาชิ้นเล็กๆหน่อยนะจ๊ะ
ได้ค่ะพี่
เอาขอเล็กๆหน่อยจ้ะ
นี่ก็คุยกันเป็นธรรมชาติมากเลยนะ <laughs> น่ารักนะ
นี่เดี๋ยวช็อตนี้ออกไปนะทุกคนต้องไปหากินน่ะ
ฉากแบบนี้มีในภาพยนตร์ด้วยใช่ไหม
มี
เอาล่ะเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงในภาพยนตร์เนี่ยหวานกว่านี้แน่นอน มันมีอารมณ์และความรู้สึกมานะ
ประมาณนี้ได้ไหมคะ
มา
น่ากินจริงๆนะ
อ่าเดี๋ยวตักตักกะทิด้วยตักกะทิ
น่ากินมากๆนะ
อ่า ดีไหม
โอ้โห
พอแล้วเมื่อย
สายตาคุณที่สุดมาก
หอมอ่ะ